โอเค สวัสดีครับ เฮ็ดหยังกิน เอาไว้
ผัดเส้นข้าวเปียก
ผัดเส้นข้าวเปียกบ่ อ๋อ โอ้
นี่เดี๋ยวเผ็ดเอาไปเด้อหมากเผ็ด
ยกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ บักเผ็ด โอ้ เส้นข้าวเปียกเส้นใหญ่ เป็นผัดซีอิ๊วเนาะ เฮ็ดเป็นผัดซีอิ๊ว
เออผัดซีอิ๊วเส้นข้าวเปียก
เป็นตาร้อนแท้หนิ
ฮ้อนละ เอาหมกที่ละ
<laughs> ผัด ซีอิ๊วเส้นข้าวเปียกมาเด้อพี่น้อง มาชิมนำกัน
อืมแซ่บเลย
ชิมเบิ่ง อืม
เอาใส่หยังอีกบ่
ครับ ครับ ใช่แล้ว อืมแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย แต่มันเหนียวนุ่ม เข้ากัน เฮ็ดแบบผัดซีอิ๊วก็ได้ เฮ็ดเป็นแบบ น้ำก็ได้เนาะจ้ะเนาะนะ
อืม เอา
ยาว <laughs> ยาวลงรูดังอีกแล้ว
เผ็ดมันเหนียวดี ไม่เหนียว
โอ้ เหี้ย
อืมทำได้สิละ
<chuckles>
อืมอร่อยอร่อย น่าเฮ็ดแบบอันนั้นก็ก๋วยเตี๋ยวนะ
อืม
ลวกแล้วมาคลุกคลิกซะนะ
เออ
ใส่อันนั้น
เฮ็ดเส้น
ใส่อันนั้นหมูแล้วใส่ลูกชิ้นอันนี้คือเขาเฮ็ด
เออ
ลองเบิ่ง
แบบว่าเราเฮ็ดแห้งอะนะ
อืม เอาเผ็ด ลองกินเผ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บอีหลี เส้นมันเหนียวเนาะ
อืมเส้นเหนียว
เหนียวคักเลยเส้น
ผู้ใดมักเส้นนิ่มจักหน่อยก็ลวก ลวกโดนอีกเนาะ
อืม ต้มเอาหน่อยหนึ่ง อันนี้มันสุกกำลังกึกกำลังแซ่บ
นี่นะเนาะ เส้นยาว อืม อืม เฮ็ดได้หลายเมนูเนาะ มื้อนี้คลุกครับ คลุกเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งเส้นแห้ง
อืม
<laughs> เนาะ
เส้นดี